อยู่ในสหรัฐอเมริกานี่เขาเจ้าก็เฮ็ดให้ปลูกสาลีบ่อาจารย์คิดที่เขาเจ้าเฮ็ดบ่ เฮ็ดนะเขาเจ้าจะปลูกสาลีเนาะแต่ว่าเขาเจ้าปลูกอยู่ในอเมริกาเนี่ย จะเป็นดินที่เพียงเพียงเนาะฉะนั้นเวลาที่เขาเจ้าปลูกสาลีเนี่ยเขาเจ้าจะใส่เครื่องจักรในการปลูกหมดเลยเนาะจักรไถจักรปลูกจักรหดน้ำเนาะเพราะว่าอยู่ในอเมริกานี่ฝนจะบ่ตกคือกับอยู่ประเทศเฮาเนาะจะบ่มีฤดูฝนเนาะเขาเจ้าต้องได้หดน้ำเอาและก็เขาเจ้าปลูกข้าวนี่เขาเจ้าก็ปลูกใส่ดินเพียงนี่แหละเขาเจ้าจะบ่แม่นอยู่แบบภูผาคือแนวเฮานี่เนาะแบบปลูกอยู่ภูดอยมีมะหินมาลงโค้งเคงเครื่องจักรเอาขึ้นบ่ฮอดนะ เขาเจ้าบ่เฮ็ดนะฉะนั้นเขาเจ้าจะปลูกอยู่ตามดินเพียงคือกับปลูกสาลีนี่แหละและเขาเจ้าก็จะหดน้ำเอาเนาะเป็นข้าวเอิ้นว่าข้าวไฮซะ และก็มื้อนี้เองก็สิพามาเบิ่งสวนเนาะอยู่ในอเมริกานะว่าเป็นอย่างคนอเมริกาเขาเจ้าจึงบ่เฮ็ดสวนน้อยแบบ เอ่อสวนแบบแคมเฮือนคือกับสวนเขาเฮ็ดแบบ ปลูกหอมเหี่ยมกระเทียมมากปลูกผักกาดปลูกอะไรไว้กินแบบสวนมันยิกมาย่อยนะบ่แม่นฟาร์มเนาะ เป็นอย่างเขาเจ้าจึงปลูกบ่ได้เนาะมาเบิ่งกันเลย อันนี้ก็จะเป็นสวนเนาะคือค่อยได้มาสุดแล้วปีกายนี่แหละอันนี้ก็จะเป็นสวนที่พ่อตาเนาะปลูกมักเพชรปลูกมะเขือปลูกหอมเหี่ยมปลูกสมุนไพรอยู่ตามสวนตอนนี้หกแล้วเนาะและเราก็จะมี ตะนางที่อ้อมสวนเนาะแต่ว่าเอาบ่อยู่เนาะเพราะว่ามีโจรหลายโพดจะมีแบบพวกกระหอกมีพวกกระต่ายมีแบบอันใดสัตว์ที่น้อยๆเนี่ยอยู่ในอเมริกาเนาะคนอเมริกาเขาเจ้าบ่กินสัตว์ป่าแล้วมันบ่จะมีเอ่อมีโจรนี่หลายเข้ามา ใส่หัวใส่อ่าตะนางก็เอาบ่อยู่เนาะมีมักเพชรมาอย่างเขาเจ้าก็กินหมดเนาะและนี่ก็คือสาเหตุที่คนอเมริกานั้นเขาเจ้าบ่สามารถเฮ็ดสวนเล็กๆน้อยๆเนี่ยเนาะเพราะว่ามีสัตว์หลายเนาะที่มาโจมตีผลปลูกของเขาเจ้าเนาะถ้าเขาเจ้าเฮ็ดนั่นก็จะเฮ็ดเป็นแบบฟาร์มเลยเป็นแบบฟาร์มแบบใหญ่ๆเนาะจะมีปลูกแบบมากมากแอปเปิลมากแอปเปิลมากเกียง มากเอ่ออะไรมากเกียงมากคายมากมั่น สาลีเนาะครบถ้วนหรือว่าปลูกข้าวเนาะ ส่วนมันอีกน้อยๆในนี้เนาะบ่มีเนาะเพราะว่าปลูกก็บ่ได้กินทุกคนเอ้ย <laughs> ยังบ่ทันนอนเถอะมีของลิ้นครบถ้วนเนาะที่ห้อยห้อยแอลก็มีเนาะห้อยห้อยแอลทั้งหลัง <laughs> ห้อยหมดทั่วตัวเลย แพงๆลากัน ไปอาจารย์คิดที่เอาไปเลาะบ้านกันต่อ อันนี้คือเวียกประจำ กลิ้ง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  <laughs> อ่าอันนี้บ่ อันนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าทุกคนเนาะเสาไฟฟ้าและส่วนสายเนี่ยเนาะเขาเจ้าก็จะฝังดิน ฝังดินเป็นระบบระเบียบเนาะความจริงแล้วมีอยู่เสาอยู่เนาะมีอยู่ทางพุ้นแต่ว่าสายเขาเจ้านั้นจะพันเข้ากันให้เป็นสายเดียวเนาะหลายสายรวมเข้ากันเป็นสายเดียวเนาะเป็นระบบระเบียบเนาะจะบ่ยุ่งยากคือกับ <laughs> คือกับประเทศ <laughs> ประเทศใดทุกคนก็จะรู้แล้วเนาะอันนี้ก็จะเป็นเสาไฟฟ้าบ้านเขาเจ้าเนาะจะเฮ็ดด้วยเสาไม้นี่แหละจะบ่ได้เฮ็ดเสาเหล็กปานใดเฮาจะเบิ่งสายจะเป็นสายใหญ่บ่ความจริงแล้วมันมีมีหลายสายเนาะที่โฮมเข้ากันเป็นสายใหญ่แล้วก็เบิ่งคือว่ามีสามสี่เส้นแต่ความจริงแล้วมันมีหลายกว่านั้นเนาะเป็นระบบระเบียบดีและนี่ก็คือบ้านเขาเนาะเบิ่งปานใดก็บ่เบื่อเพราะมันสะอาดแล้วก็เกลี้ยงดีมีสีสัน <laughs> แต่ว่าบ่มักอยู่อย่างเดียวก็คือมิดแห่งกายบ้านเขาเจ้า